สวัสดีค่ะทนายตั้มคุณดอนนา vs กิฟสวัสดีค่ะวันนี้ FC คุณหมอนี่เยอะจริงๆนะ
อันนี้ของผมเหรอครับ
เราเนี่ยเพจคุณหมอแล้วครับเนี่ย
เอาเหรอ โอเค
ทลายหล่อขึ้นนะคะ
โอ้
นี่ผมยังไม่ได้มาเสริมหล่อคุณหมอเลยนะเนี่ยสงสัยต้องมาเสริมหน่อยนะเนี่ย
ผมก็เสริมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอ้
เรียบร้อยครับ
ได้ครับ สวัสดีคุณหมอคุณทนายตั้มด้วยนะคะอ๋อสวัสดีครับ
คุณวนาสวัสดีนะครับ
มีคำถามอะไรบ้างไหมครับถามมาได้เลยนะครับวันนี้เราเดี๋ยวเราก็อาจจะมีแจกของอีกเนาะแจกของ power bank หมอนเป็นแบบนี้นะครับหมอน
แต่ถ้ามีใครตอนนี้ถ้าอยากปรึกษากับคุณหมอนะครับก็ทำได้เหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้มันคลินิกก็ไม่เปิดเนาะน่าจะไปพบกับหมอไม่ได้ถ้ามีใครมีคำถามเกี่ยวกับทางศัลยกรรมนะครับคลินิกผมเปิดแล้วก็
นะฮะ ใช่ ครับ
ไปพบกับคุณหมอได้นะครับผม
ครับแต่ช่วงนี้ก็คือทางคลินิกมีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับเข้าไปดูในเพจนี้ได้แล้วก็แต่สามารถผ่าตัดได้แต่ผมผ่าที่โรงพยาบาลที่คลินิกปิดนะครับแต่ว่าเราผ่าที่โรงพยาบาลได้อยู่ดังนั้นก็ใครอยากผ่าช่วงนี้มาได้นะครับไม่ได้หยุดนะครับและสามารถปรึกษาทางวิดีโอออนไลน์ได้ทางวิดีโอคอลนะครับ
คุณหมอแล้วเดี๋ยวที่จะแจกหมอนเนี่ยมีเงื่อนไขยังไงบ้างอะครับที่จะแจก FC
เงื่อนไขก็คือต้องแชร์ก่อนนะครับเข้ามาต้องขอแชร์ไลฟ์นี้เป็นสาธารณะก่อน แล้วก็ add ไลน์คลินิกคือ @ncc66 อันนี้นะครับ @ncc66 คือไลน์ของคลินิกนะครับ add แล้วก็แชร์เป็นสาธารณะแล้วเดี๋ยวเราแจกปุ๊บถ้าเราไปเช็คว่าทำตามนี้ก็จะได้หมอนหรือ power bank ไปเลย
อ้าวเร็วตอนนี้คนดูเยอะแล้วนะครับช่วยกันแชร์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน
โอ้ยวันนี้คนดูเยอะเลย อ๋อพอ
แฟนคลับ
น้องตั้มมาน้องตั้มมาคนดูเยอะน้องตั้มมาคนดูเยอะกว่าปกตินะครับ
พี่ตั้ม
คุณหมอนี่เป็นมือหนึ่งเลยนะครับบอกให้นะ
โอ้ขอบคุณครับ
ใครถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะทำเนี่ยนะครับทำจมูกให้เท่ๆนะครับแล้วก็ ตัดจมูกอย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอ
ตัดปีกจมูก
ตัดปีกจมูกแล้วอะไรอย่างคุณหมอ
ทำหมดเลยครับทำตาเสริมคางทำ
คุณหมอทำทุกอย่าง
เสริมหน้าอก
หน้าอก ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย โปร
โปรโม
เดี๋ยวก่อนนะ
โมชั่น
ชั่นพิเศษเลย
โปรโมชั่นเหรอเดี๋ยวก่อนเสริมหน้าอกสมมติว่าถ้าแจ็คอยากจะไปเสริมหน้าอกเนี้ย
พิเศษ ใช่ ได้แจ็คอยากเสริมอะไร
ได้เหรอ
ใช่ผมจะคิดว่าจะเสริมสัก400
ได้
โปรยังไงอะคุณหมอโปรคืออะไรตอนนี้
โอ้ยพูดเดี๋ยวเข้าไปดูในลิงก์ในเว็บนี้แหละในเพจของเราเนี่ยมีเขียนอยู่แล้วครับโปรพิเศษจริงๆเป็นโปรแบบโควิดเลยนะฮะผมนี่
คือถ้ายังไม่พร้อมนะจองไว้ก่อนก็ได้ได้ราคาพิเศษเลย
ใช่จองไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่มีจำนวนจำกัดแต่ว่าต้องจองสิทธิ์ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นโปรพิเศษจริงๆแล้วก็ของเรามีทีมแพทย์ไม่ได้มีผมคนเดียวนะครับมีคุณหมอที่มีฝีมือท่านอื่นๆอีกหลายท่านนะฮะสามารถมาได้ในราคาเริ่มต้นเสริมจมูกแค่ 40,000 บาทเอง เดี๋ยวนี้ราคาลดลงมาแล้วแต่คุณภาพเหมือนเดิม
เมื่อกี้มีเขาบอกว่าจะไปทำจมูกอยู่ค่ะ
ในห้องผ่าตัดที่มาตรฐาน ได้เลยครับ
กำลังจะติดต่อมาทำจมูก
40,000 เองครับ 40,000
ถ้ามีใครมีคำถามทักใน Line @ncc66 หรือทักใน
ครับ
inbox ของเพจนี้ได้เลยนะครับมีแอดมินพร้อมจะตอบคำถามตลอดแล้วนะครับแล้วก็สามารถปรึกษากับหมอผ่านวิดีโอแบบนี้ได้เลย
ได้ ใช่ ได้เลยเรามีวิดีโอคอล
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่ฟรีด้วยนะครับสามารถ ปรึกษาช่วงนี้มันเป็นโควิดเนี่ยคลินิกผมก็ต้องปิด เราก็สามารถจะวิดีโอคอลกันได้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังสามารถผ่าตัดที่โรงพยาบาลได้อยู่ ถ้าเซตเข้ามาเดี๋ยวผมก็จะพาไปผ่าที่โรงพยาบาลนะครับ
เมื่อกี้
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ